Ezqelusia Scar L Ezqelusia Jeans Ezqelusia Shirt และ Ezqelusia Bundle
ซื้อไอเทม Ezqelusia แบบแพ็คครบเซ็ตราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท ถูกกว่าประหยัดกว่าซื้อแยกชิ้นถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ พิเศษ สเปรย์ ezq กรีนร่างทอง ที่แถมให้ฟรีเฉพาะในแพ็คเท่านั้น ฝากเพื่อนๆแฟนๆเกม PUBG ประเทศไทยทุกคนด้วยนะครับ
พร้อมวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วโลก
นั่นรอนั่นรอ ให้ตัวนั้น
อ่าพี่
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ซ้ายซ้าย
เฮ้ย เฮ้ยระเบิด ล็อก ไอ้ ในกระดาษชุบไปแล้ว
ไปแปดในโกดัง
ประมาณนั่นแหละกูเอาแม่งเลยกัน นัด ไป
แล้วเหลือตัวเดียว
หน่อยตัวหนึ่ง
เฮ้ยตัวเดียวพี่กิน
หน่อยตัวหนึ่ง
ตามหมดตามหมดตามหมด
ตาย
สวย
ดอกแล้วนั้นดอกนั้นนั้น
แล้วจะไปกินระเบิดได้ อุ้ย
มากำแพงกำแพงกำแพงนี้กำแพงนี้ น้องสองแต่ฟ้าน้องน้องหมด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 
มาดิ ไอ้ร้อนมาเติมหน่อยร้อนมาดิ มาดิมาดิมาดิ
ไอ้สัตว์มึงเอาไปเลย บอกว่าไอ้ตัวโดนชนเศร้าอยู่อะ ตัวไอ้นั่นตัวแม่งปลิวออกไปริมผาเลยเหี้ย
คือดาวจริงมันหลงมันก็รอดเลย
ระวังระวังมันแค่พี่พี่ขวา
พี่กินมีรถไหลเข้ามาตรงตรงตรงเป๊ะหลังบ้านพี่กินอ่ะ
ไม่น่าไป
เฮ้ย ขวาอีกตัวหนึ่งพี่ระเบิดไหม น้องหนึ่ง
สอง
ไม่มีคน ตรงผมเลยพี่กิน
มา
โอ้
มีตัวหนึ่งป่ะ
หน้าพี่กินสองตัวนะขวาตัวนึงพี่กิน
ไม่ได้
เอาละ
พี่ไม่ต้องตื่นเต้น
กูเจ็บนะกูเจ็บนะ ใกล้น็อก น้ำตาย
หน้าพี่อ่ะ
เฮีย
หลังเข้าหลังเข้าเข้ารถมาหลังบักกี้บักกี้บักกี้
เฮ้ยชั้นสองปะ
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ไอ้เฮียกูโอ้ยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มอุ้มดิไอ้เฮียกูโดนไฟ โอ้ยเฮียหลอน จบละไอ้เฮียอนาคตกู สูญสิ้นไอ้สัตว์ เฮีย เอาเลยเพิ่ม
ไม่ไม่น่าสุด
เดี๋ยวตัวเดี๋ยวตัวเนี่ย
อ่า
หน้าผมเลยนะหน้าผม
น้อยตัวหนึ่งกำแพงนี้ บี
โอ้โหไม่โดนเลย
พี่ได้นะพี่ได้นะ ไปบี ตายตายตาย มาขับมาเคมากูเฮ้ย เฮ้ย บ้าวะเนี่ยไอ้สัส
อะไรของมัน
รถไฟ เฮ้ย ข้างล่างผมพี่พี่พี่โอ้ย เฮ้ย
ได้พี่
มันอยู่เลย ไม่ต้องขอหาเพื่อนนะ แต่ถ้ามันเยอะมากนะ
ราคาน็อก น็อกสอง น็อกสาม น็อกหนึ่งแล้ว น็อกสามแล้ว
ก็
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาพี่ได้เลยพี่เลย
อ่าพี่พี่พี่เอ้ยตรงกลางมากลาง เอาแล้ว
กลาง
เอาแล้ว
หมดปะ
เฮ้ยไอ้ตี้มา เจอละในห้องโถง สองตัววะจิม
ซอสนกอ่ะ
อ่าอีกตัวหนึ่งครึ่งหลอดครึ่งหลอดมึงไม่ต้องรีบเลยกูน็อกแค่หนึ่งอ่ะเจ็บมากหนึ่งหนึ่งกับมันได้อ่ะ เพื่อน เฮียเฮ้ย
อ้อมอ้อมซ้าย
น็อก ซ้ายกู
อาจารย์ลุง
สองตัวเพื่อน น็อก ต้องเอาไว้สัตว์อยู่หลังหินไว้จิม
แฟดดมให้
เด็กแม่ แม่ก็เข้าก็เอาเหี้ย
โอ้โห เฮีย
ชั้นหนึ่งพี่
นั่นเลยน็อก น็อก
มีตัวหนึ่งฝั่งผมฮะ
เจ็บ
น็อกอยู่ซ้ายกูซ้ายกูอีกตัวนึง
สวยพี่ ค่อยๆค่อยๆกลับมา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 เริ่มใหม่เริ่มใหม่ได้ตัวท้ายนี่
ในห้องกูเนี่ยตามไปดิ
หมดปะ
ไอ้เหี้ย
เจ็บ
อ้าว
เฮ้ยชั้นสอง นี่เนาะโดนไปนัดหนึ่งบี ไอ้เหี้ยสอง
ไอ้คนยิงคนนึงแล้วก็คนเดิมคนนึงซ้ายมือ สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
หัวแตกหัวแตกหัวแตกอุ้ย
เรียบร้อย
เฮียมันยิงหัวกูนั้นนานช่วยหน่อยดินานมึงเอามึงไม่มีรถหรอ
ไม่ผมไม่ได้อยู่ข้างรถ
ทันปะ โหเฮียไม่ทันวะ โหเฮีย เฮ้ยนันทันว่ะนันนันนัน ไอ้ เฮีย โอ้ยเหี้ย
เราจะบ้านเล็กนะเราจะบ้านเล็กนะ
เฮ้ยอยู่ในบ้านเล็กอยู่ในบ้านเล็กตัวนึง
ต่อพี่
อุ้ย
เฮ้ยมึงแต่ก่อแปะปะเนี่ย
บีซ้ำเปล่าบี
เอ้า ต่อพี่บอกนะ เฮ้ยตึงเกินพี่กินมันเกินไปแล้ว
กูใกล้แล้ว
ไอ้นะพี่เอ้ย สวยพี่ผมปั๊มยานะ
เฮ้ยตึงเกิน
อ๋อผมเจอจุดเขาละเขาอยู่หน้าผมเลยมาแถวมาสี่ สวยพี่
เฮ้ยตึงเกินพี่กิน
ตายเลยใช่ไหมตายเลย
ไม่ใช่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 เดี๋ยวตัวหน้ามึงเดี๋ยวตัวหน้ามึง
เฮ้ยตึงเกินพี่
ตาย
อุ้ย
กิน
ไหนตัวนึงอะ
ตาย
มา
ตบผมว่าพี่กินแบนเดด สวยพี่กิน ไปสวย